เฮโซโยสวัสดีครับ ครับก็ตอนนี้มาถึง อะไรนะ ที่พักทานข้าวกลางวันนะครับ ก่อนที่จะ เข้าไปงาน Success Academy เนาะที่โรงงานโอรสนะครับ ก็ จะเป็นอาหารเที่ยงนะครับ มื้อพิเศษมื้อนี้เขาบอกว่าสุขภาพเนาะเพราะเมื่อวานทานหมูปิ้งไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะมาทานผักหญ้ากันบ้างนะครับทุกคน ก็เรามาดูว่าสไตล์เกาหลีแบบรักสุขภาพเป็นยังไงนะฮะก็มาดูเนาะวันนี้นะครับ โอ้อาหารพร้อมนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันนะครับ อร่อยไม่อร่อยก็ลุ้นเอา แต่เขาบอกว่าอร่อยอยู่แล้วนะครับ อาหารเกาหลี โอเคนะครับ
สมาชิกค่ะ
สมาชิกใหม่มานะครับ นี่สมาชิกเก่านะครับ
สมาชิกค่ะ เอาถุงมาหมดเลยเหรอ
ไปเราไปเลยไป ดูครับ อันนี้เป็นโรงงานโอรสนะครับ หรือเป็นห้องประชุมจริงๆหมดนี่เป็นพื้นที่โรงงานนะทุกคนนะ ก็เราไป เรียนหนังสือตามระเบียบ1 เดือนครับ เราก็จะมาประชุมที่เนี่ยครั้งหนึ่งเนาะ การประชุม Success Academy ที่เกาหลีเนี่ยนะครับ จะจัดหลายที่พร้อมๆกันเลยนะฮะก็นี่เป็นที่ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดเนาะเพราะว่าเป็นโรงงาน จริงๆโรงงานโอรสเป็นโรงงานผลิตอาหารนะครับ แต่ว่า จะทำห้องประชุมไว้ ซึ่งตอนแรกความจุที่ตั้งใจเนี่ยประมาณ 7-8 พันคนเนาะแต่ว่าพอใช้งานจริงๆ ตอนนี้เหมือนกับหมื่นคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับเราเป็นมาถึงข้างหน้าละ
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar.
เข้าสู่ห้อง ประชุม โอรส
This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face.
โอ้ครับสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องประชุมโอรสแล้วนะครับ ก็วันนี้เรานั่งในแถวที่ 13 14 15นะคนไทยก็มานั่งซึ่งใกล้เวทีมากๆเลย 14 แถว 14 เองนะทุกคน ก็อันนั้นเป็นเวทีนะครับ ทางนู้นนะด้านนู้นก็จะเป็นเวทีที่เราเห็น ในการถ่ายทอดสดนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินข้างบนเลยนะครับ ไปเดินบนเวทีแล้วก็เราจะได้เห็นทั้งห้องนะครับว่าเป็นยังไง ไปนะครับ ความจุห้องประชุมก็อยู่ประมาณสัก 7-8 พันคนนะครับ ตอนนี้ เราจะเห็น SA นะครับเป็นครั้งเป็นวันเดียวใช่ไหมแต่ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนนะครับ กลับไปเป็น 2 วันเหมือนเดิมเหมือนในยุคก่อนโควิดนะก็เดี๋ยวเรามาติดตามชมดูทั้งวันแล้วกันครับว่าโปรแกรมจะเป็นยังไงนะในช่วงแล้วก็จะพบกับท่านประธานตอนทุ่มครึ่ง นะครับเป็นเลคเชอร์ยาวแต่ตอนแรกรู้สึกเหมือนจะมีท่านประธานพูดอยู่เหมือนกัน นะฮะก็เดี๋ยววันนี้ติดตามดูนะครับ
Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus.
ครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งบนเวทีของ Success Academy เนาะก็มาสานต่อความฝันในปี 2024 นะครับ ปีที่แล้วได้ขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้ว รอบนี้ก็พา partner ใหม่นะครับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งก็มาสานความฝันครับ ให้ฝันกลายเป็นจริง ก็อยากให้ทุกคนได้มานะครับ แล้วก็มาซึมซับพลังความยิ่งใหญ่ของธุรกิจของเรา ต้องบอกว่ารอบๆห้องตอนนี้นะครับ คนกำลังทยอยเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ทุกคนก็มีความฝันมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองนะคุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีความฝันและเป้าหมาย ก็อยากให้ทุกคนได้มุ่งมั่นตั้งตาตั้งตาทำนะครับ เพื่อความสำเร็จของตัวเรา วันที่เราสำเร็จครับ เป็นวันที่ดีที่สุด เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของเรานะที่อะโทมี่เรามีเครื่องมือที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ แต่คุณต้องอยากประสบความสำเร็จนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าเรียนกันยาวๆเลยนะ ถึงประมาณ3 ทุ่มก็อยากให้ทุกคนได้ ตั้งใจนะครับ ถ้าถึงไม่ได้มาก็ดูคลิปวิดีโอต่างๆนะฮะดูการถ่ายทอดแล้วเรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับ
Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss.
임페리얼 마스터님 한 분 한 분을 박수로 큰 박수로 맞아주시기 바라겠습니다. 먼저 오른 비전 호텔에 참석하셨습니다. 임페리얼 마스터.
Want to
분들이 많이 울더라고요.
something I can't undo.
제가 더 자주 나와야 되겠습니다.
I'm taking six shots,
네. 우리 정경미 부회장 나올 때 박수가 더 컸던 것 같아요. 네.
Still I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots all straight.
มาปิกนิกนะปาร์ตี้แบบสไตล์เกาหลีนะครับ ตอนนี้เป็นพักเบรกนะ เราเรียนไปแล้วเมื่อกี้ฟังท่านประธานไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็พักเบรกนะฮะนี่เรากำลังเดินไปหาสปอนเซอร์เราเขาเตรียมปิกนิกไว้ให้ครับ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้มีอะไรนะครับ เป็นถุงนะครับ Atomy ซื้อได้จากอาซามอเห็นไหมบอกแล้วเรามีทุกอย่างนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงขายของนะฮะก็สมาชิก Atomy ทุกคนนะครับสามารถสมัครอาซามอได้เข้าไปดูก่อนได้นะแล้วมีโอกาสค่อยช้อปปิ้งโชว์ถุงกันหน่อยครับ นี่น่ารักไหม นะครับขอบคุณนะครับ감사합니다สปอนเซอร์นีม ก็เดี๋ยวเราต้องไปเรียนหนังสือกันต่อแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเย็นก็ว่ากันนะฮะ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become.
이어집니다. 네, 명예 금속 카펫을 걸으시며 성공자의 길까지 도달하시기를 응원하겠습니다.
네, 뉴 로열마스터님 많은 분들께 인사드리고 있습니다. 큰 박수 부탁드리고요. 자, 이제는 무대에 오르셔서 크라운 리더스 클럽 분들과 그리고 임페리얼 마스터 분들이 밝은 미소로 맞이해주고 계시는데요. 네, 악수로 또 포옹으로 환영해주고 계십니다.
네, 회원분들께서는 더 뜨거운 박수로 무대에 계신 뉴 로얄 마스터들을 축하해 주시기 바랍니다. 김정회 귀하는 영혼을 소중히 여기는 마음, 고객에 대한 깊은 애정과 배려를 통해 뛰어난 리더십을 발휘하며 신뢰받는 인격과 탁월한 교육 능력으로 회사의 모든 사업자들의 장애 및 균형 잡힌 삶의 목표를 달성하시어 애터미 회원 모두가 자랑스럽게 여기는 명예로운 로얄 마스터가 되었기에 이 증서를 수여합니다. 애터미 주식회사 회장 박한길 축하드립니다. 네, 이어서 현금 5천만 원을 증정하겠습니다. 여러분 다시 한번 큰 박수 부탁드립니다.
네, 큰 박수 받으시고요. 마지막으로 기념사진 촬영하도록 하겠습니다. 우리 무대에 계신 모든 분들은 사진 촬영을 위해서 네, 가운데로.
ครับ ก็ทานอาหารเย็นกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปดูเบื้องหลังครับว่างาน Success Academy เนี่ยที่มีการถ่ายทอดไปทั่วโลกนะทุกคน มัน มีเบื้องหลังยังไงต้องบอกว่าอลังการมากๆเดี๋ยวเราไปดูนะ ก็เดินขึ้นไปประมาณ2ชั้นนะ ก็จะมีห้อง control ใหญ่เลยนะครับทุกคน เป็นห้องที่แบบ ถ่ายทอดนะต้องเดี๋ยวเราดูเครื่องไม้เครื่องมือนะ ในนั้นแบบ น่าจะหลายร้อยล้าน เฉพาะอุปกรณ์ถ่ายทอด อันนี้เป็น Imperial Lounge นะครับ คือที่รอของ Imperial นี่เป็นห้อง broadcast นะครับที่บอกแล้วว่าเป็นเบื้องหลังนะที่ถ่ายทอด งานประชุมของ Atomy นะครับ Global เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะต้องบอกว่าใหญ่มากๆนะครับทุกคน นี่ก็เป็นห้องถ่ายทอดนะครับโอ้เห็นไหมอุปกรณ์เยอะมากๆนะทุกคนคิดดูดิ แล้วก็คน control เป็น10คนนะฮะในการถ่ายทอด เราถึงประชุม เวลามีประชุมเป็นหมื่นคนเนี่ยนะก็ต้อง control เครื่องแบบนี้นะครับสัญญาณที่ไปทั่วโลก ในแต่ละประเทศด้วยนะครับ เครื่องมือหลายล้านครับ ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ นี่เป็นโซน control อย่างเดียว นี่เป็นห้องแต่งหน้า แต่งตัวแต่งหน้าของเวลาคนที่เป็น speaker นะครับ ต้องบอกแล้วนะคือเบื้องหลัง การเขาเรียกว่า system อ่ะบางคนบอกว่าเอ๊ะ system Atomy มันจะสำเร็จเหรอก็ดูดิเบื้องหลังทำขนาดนี้ทุกคนจริงๆแล้วมันพร้อมมากๆนะที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จก็อยู่ที่ทุกคนมีฝันที่ชัดเจนหรือเปล่านะ นี่ จริงอันเนี้ยเป็นห้อง waiting room ก็จะเป็นห้องที่จะรอขึ้นเวทีนะครับ อันนี้ เมื่อก่อนเนี้ยตรงนี้จะมี กล่องเงิน30 ล้านอยู่เขาเอาเก็บเข้าห้องไปแล้ว แล้วก็ข้างในก็จะเป็นห้องแต่ละภาษา นะครับห้องแปลห้องล่ามแต่ละภาษาเลยแอบดูนิดนึงนี่30 ล้านอยู่นี่30 ล้าน30 ล้าน นี่ครับข้างในก็จะเป็นห้องแต่ละภาษาเห็นไหม ครับ นี่ก็จะเป็นห้องอันนี้ภาษาจีนแต่ละภาษาก็จะมีภาษาอยู่ ที่แปลภาษาไทยอยู่น่าจะอยู่ข้างในนู้นนะครับ เบอร์7นะฮะภาษาไทยอยู่นู่นเนี่ยครับก็จะมีแปลภาษาหมดเลยนะของ global ของเรานะครับ ก็เราก็กลับมาสู่ห้องประชุมของเราแล้วนะครับ เพื่อจะเตรียมพร้อมในส่วนสุดท้ายนะครับค่ำคืนนี้เราจะฟังท่านประธานท่านมงซังของเรานะครับพูดอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับถึงวิสัยทัศน์ของท่านก็ติดตามชมกันนะครับแล้วพบกันใหม่โปรแกรมต่อไป ครับก็จบแล้วครับสำหรับSuccess Academy วันแรกจริงๆมี2วันนะแต่ครั้งนี้คนไทยจะเข้าร่วมวันเดียวครับก็ต้องบอกว่าเราได้รับฟังข้อมูลจากท่านประธาน2ชั่วโมงเต็มเลยนะครับท่านได้ให้ความรู้ให้ได้รายละเอียดของ8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จเชื่อว่ามีประโยชน์มากๆครับแล้วก็ท่านเน้นเรื่องของข้อแรกเนาะก็คือการมีเป้าหมายให้ชัดเจนครับและฝันนั้นจะเป็นจริงก็หวังว่านักธุรกิจ Atomy ทุกคนนะครับจะมีรู้ว่าความต้องการของตัวเองคืออะไรแล้วสู้เพื่อความสำเร็จของตัวเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับก็จบไปครั้งหนึ่งสำหรับ Success Academy ก็ สู้ๆนะครับทำให้สำเร็จครับ โอเคครับ อาจารย์อาจารย์อาจารย์